เลย สวัสดีครับผมอาร์มสกิททีวี YouTube ครับ วันนี้เรามา มา อ่าเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่นะครับ เปลี่ยนเกณฑ์ใหม่แล้วก็ ทำตับใส่เสาใหม่นะครับ เสาท่อ เสีย มีอะไรครับ ก็อยากจะลง นี่ก็คือไม่มีอะไรจะลง ไม่ <laughs> มีคลิปจะลง โอเค ใส่เข้าง่ายมาก ถ้าใส่ให้ถูกถูกถูกวิธีนะ ใส่ผิดวิธีก็ ก็ไม่รู้ <laughs> โอเค งานก็ใส่น็อตเลยน็อต ก็เรียกน็อตตัวเมีย สี่ตัว สวัสดีครับ มานาทีละ กี่นาทีแล้วครับ พี่กล้อง พี่ช่างกล้อง น่าจะมานาทีอะไร ยังไงก็ได้นะ โอเค พอดีเลย โอ้ พอดีเลยฮะ ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องอะไรเกิน ยังไงก็ได้นะฮะ ให้ รวดเร็ว กี่นาทีแล้วครับพี่ช่างกล้อง
เกือบ
มาที
ห้าปีอะ
ประมาณประมาณสามนาที สวัสดีครับห้ามสกิททีวีนะครับ นั่งประกอบชุดบนรถ Honda เทน่า นะฮะ ประกอบแบบ standard มีอะไรมากนะ ไม่ได้แต่งอะไร อืม แต่จากนี้เดี๋ยวจะให้พี่ช่างกล้องประกอบต่อนะ เอารัดกระเป๋าแน่นไง โอเค สวัสดีครับกินข้าวยังครับ ฝากช่องห้ามสกิททีวีด้วยนะครับ สนใจอยากให้ทำคลิปเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆน้องๆที่เข้ามาดูนะครับ ก็ มันค่อนข้างมืดแล้วนะอันนี้
พอจะ
โอเค